สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
โต้
โต้วาเท
วาเทย
ย
อุ้ยก่อนที่เราจะไปแบบเปิดรายการกันเมื่อกี้ได้ดู
อิทลุดใหม่
เอ
ว้า
เวอร์ก่อนสวย
อ
ย
มา
มันซึ้งเกิ
ก
โอ้มันจึงเกิน
น
เอางี้ใคร drop สุด
มันมีอยู่คนหนึ่ง
อืม
แต่ไม่บอกว่าใคร ผมยาวเหมือนกัน
เอา
แสดงว่าผมสั้นร่อนละ
เออสวยสวยสวยเพราะว่า
พิมพ์มาหน่อยว่าเป็นยังไง
เออ
เอ
บ้างเออ
อพิมพ์มาหน่อยว่าชอบไหมว่าเป็นยังไงใค่รสวยใครเปรี้ยวใครอะไรยังไงเพราะว่าเดี๋ยวปลายปีนี้คือเตรียมเก็บตังค์ไว้
ใช เออ
ทำไม
ฉลองหนึ่งพัน
หนึ่งพันล้านวินของช่องโคตรคูล
เฮ้ย
อ่ะติดตามเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีอะไรมาให้เราได้ดูกันนะคะแน่นอนอ่ะแต่วันนี้
เออ ค่ะ
topic ของเราก็ยังมาเหมือนเดิม
ค่ะพี่ฝน
อุ้ย
เชื่อเรื่องนรกสวรรค์กันไหม
เชื่อเป็นคนเชื่อเป็นคนไหว้พระแบบบุญคุณโทษเรา
เชื่อ
เลยเหรอ
เชื่อเชื่อ
เชื่อมึงอะ
หนูไม่เชื่อ
ทำไมอะ
ก็ทำดีได้ดีตายก็เป็นสัตว์สารเป็นอะไรไปนะพี่นิวเนาะ
ไม่นี่เชื่อนี่เชื่อ
ส่วนนี้
กูไม่เชื่อคนเดียวเลย
มึงเนาะมึงเชื่อคนเดียวค่ะ
เอาง่ายๆก็คือนรกสวรรค์เนี่ยก็คือความสุขกับความทุกข์แค่นั้นเองนะคะเพียงแค่เราทำความดีจิตใจเราก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์แต่เมื่อไรที่เราทำความชั่วเงี้ยมันก็เหมือนเราตกนรกอ่ะโอ้ยน่ากลัว
โม
โอ้ยใครหอนอ่ะ เหมือนหมามาก
เอางี้วันนี้นะคะ topic ของเราคือนรกหรือสวรรค์สมมุติว่าถ้ามันมีอยู่จริงแล้วเราเลือกได้เราจะเลือกไปไหน
ค่ะ ค่ะ นรกอ่ะเพราะว่าหนูถือศีลห้าไม่ได้หรอก
นรกดิ
ทำไมอ่ะ
มันเซ็กซี่
มัน joy เนาะ
เออเขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอีดอกสวรรค์มันหนาวอยู่แล้วมันสูงกระจายห่า
มันเป็น ใช่ป่ะ เอออ่ะมึง
ไปนรกดีกว่า
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
อยากชดใช้กรรมในนรกให้มันหมดเพราะว่าไม่อยากให้เหลือตอนเกิดไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบเป็นหน้าไม่ดีเป็นผิวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ หรอ
คือเราใช้กรรมให้หมดในนรกเลย
ไม่หมดปะ
เราทำอะไรผิดใช้ให้มันหมดใช้ให้มันจบที่นรกกรอกน้ำมันในกระทะทองแดงมาแล้วร้อยปีจะเกิดเลยไหมบางคนอุ้ยอุ้ยไปเลยดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เออ
เออแต่อยากใช้ไม่หมด
ไม่ได้
ใช้ไม่หมดอ่าก็ไปใช้ต่อบนโลกมนุษย์นะเออเกิดมาปุปุอุอะไรบ้าง
ใช่ใช่ อย่างคุณนิวนี่คืออยู่ในวัฏสงสารไหนคะ
ดิฉันจะไปเซ็นทรัล ไปทำหน้าก่อนเราค่อยตาย
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
มีให้เลือกแค่นรก
แต่เราก็
กับสวรรค์
อ๋อ
สวรรค์
ก็เลือกไปสวรรค์ค่ะ เราทำความดีอะค่ะในการที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะเราก็จะทำให้เราเนี่ยได้ขึ้นสวรรค์ไปสู่แบบภพภูมิที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็ไม่อยากเจอกับพวกคุณด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วคุณจะไปคุยกับ
ทำความดีนี่มันต้องทำอะไรบ้าง
ก็ล้างห้องน้ำแล้วก็แบบ
กรอกน้ำให้พ่อ
ล้างห้องน้ำทั้งวันเลย
อืมก็พักเขาขี้ทั้งวันไหมล่ะ หรือเขาขี้เฉพาะตอนเย็น สกปรกตอนไหนก็ล้างตอนนั้นแหละค่ะ
แต่วันนี้เราจะปล่อยให้นินิวไปอยู่ในสวรรค์คนเดียวไม่ได้
ใช่
ดิฉันมีแองเจิลนุถา
มากคนน่ารักเลยนางฟ้า
นางฟ้า
นางฟ้าเขาเล่นกันอยู่ทุกคน
ขอต้อนรับน้องเอิร์กนะคะ
สวัสดีค่ะ
เย้ น่ารักมากน่ารัก
ทำไมถึงจะต้องเลือกสวรรค์ด้วย
มันร้อนเอาเมื่อกี้พี่โมบอกสวรรค์หนาวหนูชอบความเย็น
แต่มันน่าเบื่อค่ะ
ไม่เบื่อ
วันๆมึงทำอะไร
เล่นสิ่งคนใบหวย
คือถ้าเราอยู่สวรรค์เนี่ยเราสามารถให้พรในทุกอย่างเพราะว่าเวลาคนไปขออะขอนรกนะคะขอไม่มีนะเขาจะมีแต่คนขอสวรรค์
ใช่ ไม่มีนะคะ
ไม่แต่ทำไมมึงไม่ขอให้ตัวเองอ่ะหรือ
ขอสวรรค์ขอ
เออ
ว่ามันเป็นกฎ
ขอหน่อยให้พรตัวเองเสกโขกตัวเองหรือไม่
ไม่ขอให้ตัวเองหน่อยอ่ะเออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มาอยู่บนสวรรค์เพราะว่าอะไรนรกร้อนสวรรค์เย็นแล้วถ้ากูอยู่ในนรกปุ๊บเปื่อยเลยพร้อมทาน
กระทา
ราวแรกของเรานะคะข้อดีของแต่ละฝั่งว่านรกดียังไงและสวรรค์ดียังไงไปค่ะ มา
นรกนาเป้ยอ่ะชอบความแบบคลืนเครงเวลาเราทำอะไรไม่ดีเรามักทำกับเพื่อนยังไงเราก็ต้องลงไปชดใช้กรรมกับเพื่อนก่อนแล้วเราจะไปขึ้นไปเรามันยังไงเราก็เหงานี่เราดูสวรรค์เอาเหอะ
จริง
<laughs> นาขึ้นบ้างดิตอนเนี้ยนาขึ้นบ้างดิตอนเนี้ย
สวรรค์สายฝอ
เห็นไหมเขาเราภาพจำของตอนเด็กอะ
ได้หมอ อ่า
ภาพในนรกมันเป็นยังไงผู้ชายมันถอดเสื้อ
อุ้ยถอดเสื้อกันหมด
ใช
ใช่
่
แล้วยมทูตมีซิกแพค
เออ
เห็นในหนังสือเรียนปะล่ะ
ตัวใหญ่บาลักคัก
เออ
แล้วเวลามึงไปปีนต้นงิ้วสมมติว่ามันซวบเข้ามาตรงท้องแล้วมึงทำไงไส้มึงไหลแล้วมึงทำไง
ก็เซ็กซี่
เดี๋ยวกามก็จะมากินให้ไม่ต้องไม่ต้องกลัว
เออ
ใช่
แป๊บเดียว
ก็จิ
มันคือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งเราจะได้หมดเวรหมด
ใช่
ให้มันจบจะได้ไม่เหลือตอนเกิดไง
กรรม ใช่
เออจริงอันนี้มันก็มีความจอยอยู่อ่ะอันนี้มัน
ใช่
เออ
ข้อดีของเขา <laughs> ฝั่งสวรรค์หน่อยข้อดี
ฝั่งสวรรค์นะคะคืออย่างที่บอกฝั่งนรกเขาสมควรมากๆแล้วที่ควรตกนรกเพราะว่าแม้กระทั่งชีวิตหลังความตายเขายังสละกิเลสไม่ได้เลยไม่ว่าเป็นตัณหาราคะภละสุขะ
อนามัย
สรน
สรนกพอสปชเราสละหมดแล้วเราอิ่มทิพย์เราสามารถล่องลอยไปตามสายล่มตามอากาศให้พรคนนั้นคนนี้ดูนั่งบนภูดูหมากัดกัน
ใช ว่างๆก็มาเออ
คุณจะไปล่องลอยตลอดไปเลยเหรอคะ
ล่องลอย่ว่างๆล่อแก้วค่ะฟ้าผ่าฟ้าฝนมันเย็นมันลมมันโกรก
ใช
จะเย็นอย่างเดียวเลย
เอ้าชอบเย็นของใครของมันนะเนี่ยเอ้าให้บอกข้อดีแล้วก็ขัดทุกอย่างเลย จะให้อยู่แต่นรกมั้ง
อ่ะเย็นเย็นเย็น
เอาเย็นแล้วยังไงต่อลมโกก
อ่ะว่างๆลูกหลานทำบุญเครื่องสำอางเมคอัพรถเบนซ์เผาปอร์เช่เผาอะไรมา
โลกร้อนค่ะ
เอ้าเรื่องของโลกค่ะอยู่บนสวรรค์แล้ว เอา
ก็บอกแล้วไม่สน
อ้าวแล้วเมื่อกี้คุณยังบอกว่าคุณอิ่มทิพย์แล้วคุณจะมาอยากได้อยากมีอะไรคะ
เออ อยากได้ทำไมคะ
ไม่ได้อยากได้เขา
เขาเผามา
ไอ้คุณพูด
เผามาให้
ให้
แล้วคุณอยากอยากได้อยากขับไปไหนคะ
เอ้าก็สเกิร์ตสเกิร์ต บนสวรรค์ทำไมอ่ะขับถอยหลังเล่นทำไมอ่ะ
คือจะบอกว่าชีวิตในนรกมันมีแต่ความเร่งรีบเราต้องรีบปีนเราต้อง
ไม่มีใครรีบปีนเลยเขาเขานี่
ตกจาก
ไอ้นี่คุณอยู่ข้างไหน
ล่าสุด
ร้อยปีปีร้อยปี
คุณเลือกมาเลยดีกว่า
ไม่นางฟ้าโดนแกล้งปะดูดิ
ใช่
แล้วใครแกล้งใครตบหน้ามา
ไม่ไงคือลงนรกแหละแอบขึ้นมาช่องสวรรค์
แอบทำ
มากับอีเอิร์กก็เอิร์กไปช่องนี้แหละ
ข้อเสียราวสองข้อเสียมั่ง
สวรรค์ละทิ้งกิเลสไม่จริงนะคะตามความเชื่อสวรรค์มีหลายชั้นค่ะ
ค่ะ
ใช่
บางชั้นยังมีกิเลสอยู่ค่ะก็ต้องไปเด็ดอีตัวมักกะลานีผลน่ะ
มาแบบว่า
หลายชั้นไม่ใช่สวรรค์ค่ะ
มักกะลานีมักกะโรนีผลน่ะมักสำเร็จความใคร่
กะลี
หลายชั้นไม่ใช่สวรรค์หลายชั้นคือขนมค่ะ
ที่ป่าหิมพานต์น่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ก็เป็นไปได้
นั่นแหละมันยังมีกิเลสอยู่แล้วนี่ไงเขาถึงว่าพวกบรรดานางฟ้าก็ยังนิสัยก็ไม่ได้ดีมากที่ไปเด็ดผมน
เออ
ใช่
นโทกน่ะจนสุดท้าย่เขาเอานิ้วทองคำมา
ใช
เออมาชี้ชี้ชี
จี้จี้จี้ไงนางฟ้าไม่ได้ดีเสมอไป
้
ใช่ค่ะ
ค่ะอย่ามั่นหนู
อย่ามั่น
เอา
ลูก
ค่ะ
แล้วมาถือเถอะไปแล้วก็ยุ่งวางเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะมันไม่ได้แบบสุขสบายค่ะเพราะคนขอพรนะอีดอกเป็นสิบล้านร้อยล้านมึงก็ต้องมาลองให้พรมึงเสกไปดิอีดอกเมื่อไหร่จะเสร็จ
ค่ะ เออ
โอ
ก็ไม่ได้ให้ทุกคน
้ ใช่
เขาบอกแล้วว่านางฟ้าชอบเลือกแบบเหมือนแบบว่าอุ๊ย
เออเรื่องปฏิบัติ
คนนี้เขาอุ๊ยคนนี้อีนี่มันแบบว่าเอาของเส้นมาให้ดีทางลัดมา
เออ เออเยอะ
เออทางลัดเออ
เลยนี่เธอก็ไม่เลิศละ
ใช
มึงก็เฮียล็อบบี้
่
เออล็อบบี้
ค่ะ
ที่เราเราอยู่บนฟ้าน่ะพระอาทิตย์น่ะรังสี ยู วี อ่ะดูดาวผิวพรรณเอาหน้าตาอ่ะ
เออ
ไม่
อี
เขาอยู่
เกรียม
ดอก
ในปราสาทเรือนแก้วค่ะ
อืมใช่ค่ะ
และร้อนไหมล่ะ
โอ้ ร้อนแก้วร้อนแก้วอีดอกยูวีเข้าสุดๆ
เย็น
แสบตา
แล้วบอกเย็นตับ
โอ้ข้างบนติดลบเลยค่ะ
เออ
ไม่หรอก
ก็ว่าน้ำแข็งกัดหน้าเลย
จริง
น้ำแข็งกัดน้ำใช่แล้วลงไปเล่นทำไมตรงเมฆฝนกรดอ่ะ
ถึงคิวกูยัง
เออว่าจะถึงว่าจะถึงคิว
ถึงคิวกูได้ยัง คือคือนี่เรานี่เราจะพูดถึงข้อเสียฝั่งนู้นนะคือการตกนรกอะแม้กระทั่งการที่เราแบบพูดผิดนิดนึงบางทีโดนเอาทองไอ้อะไรอะเหล็กต้มร้อนๆอะ
อืม อ่า
เทใส่ปากอย่างเงี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
มึงมันเกิน
อะไรเหล็กต้ม
แป๊บ
ไป
ร้อน
นึงนะมึงใช้คำว่าพูดผิดอย่างเช่นกูบอกว่าโอ๊ยอันนี้โทรทิศไอ้กูโดนรับน้ำร้อนเลยเหรอ
โดน
ใช่คือเวลาเราพูดจาโกหกอะมึงลองไปอ่านสิเขาตักเหล็กร้อนอะเท
โอ้โห
ไม่
ใส่ปาก
พูดเพอเจอก็โดน
ฉันพูดคำว่าโซฟี่ฉันโดนไปไง
ทะเลาะวิวาท
โดนน้ำร้อนกอก
ต้นแมว
โดนอีกรอบกอกอีกรอบ
เสื้อจะกุด
โดนอีกรอบกอกเละคอแหก
กระทุย
โดนอีกรอบ
หน้า
น่ารัก
อันนี้โดนกรอกเยอะเลย
ไม่แล้วกรรมที่เราก่ออ่ะบางทีมันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นอ่ะแล้วอีคนที่มาแทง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 อ่ะ
เกี่ยวอะไรกับการปีน เออเออ
บาปไหมนะ
ไม่บาปมันสนุก
อ้าวไม่สอง
เขาเป็นเจ้า
มันเป็น
มาตรฐาน
หน้าที่
มันเจ้า
หน้าที่
แล้ว
หน้าที่
เขา
หน้าที่
สอง
เป็นเจ้า
ทำตาม
มาตรฐานแล้ว
หน้าที
เจ้าหน้าที่
่
ค่ะ
เจ้าหน้าที่
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที
คืออยาก่รู้ว่าเขาให้กรอกตอนไหนตอนตายแล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือจะเป็นคน
เออแล้วตอนตายใคร
จะเป็นคนโดนแทงหรือจะเป็นเจ้าหน้าที่
ไม่ก็นรกอ่ะเขาทำตามเกณฑ์เสร็จปุ๊บเขา
เออ
เออ
จะอยากจะแบบเอออยาก
เออ
รู้เลยกินเหล้าเหรอ
จะไปเกิดหรืออยากจะเป็นเจ้า
เออ
ไปเทกระทะทองแดง
หน้าที่
เขามีเขียนบอกไว้เลย
เลือกเอา
เออ
หมื่น
สี่หกแล้วตอนเนี้ย
แล้วบอกว่าตกนรกมีเพื่อนจะบอกว่ามันจะมาจับกลุ่มอะไรไม่ได้ตอนตายไปสุวรรณคนตดหนังหมาเขาไม่ได้ถามนะอ่ะคนไหนเพื่อนกันบ้างจับกลุ่มห้าคนลูก แป๊บหนึ่งนะคะท่านโยมรอเพื่อนก่อนทำมาด้วยกัน ดูอ้อหนูยังไม่มาเลยรอเพื่อนตายอีกร้อยปี
อ่าได้เราเก็บความแค้นของเราไว้นะ
เออไม่สรุปพี่ฝนอยู่ฝั่งนี้แล้วนะ
อยู่ฝั่งนู้น
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ฝั่งไหน
โอ้ยมึงอย่ามาพูดเลยมึงเนี่ยขีดเส้นเลย
กูอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว
โอ้โห อีตอแหลอีตอแหล
อ่ะมีโทสะ
เนี่ยมีโทสะ
เออมีโทสะ
มีโทสะค่ะ
ก็มีโทสะกะโมก็มีโทสะกะโม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็อีกอย่างเนี่ยฝั่ง
พี่ก็มีโทสะปะ
ก็มีโทสะกะโม
ทุกคนก็มีโทสะ
โทสะกะโม
แล้วก็อันนี้ด้วยโปเปื่อยมีเสื้อผ้าใส่เป็นไข่ดัน
มี
เขาเรียกเป็นอะไรนะไส้
ใจเลื่อน
ได้เลื่อน
เลื่อน
ใช่
ได้เลื่อน
เป็นไส้เลื่อนกันนะคะ
เลื่อน
โหเรารู้เลยว่าเป็นผีกระเทย รู้เลยยังไม่ได้แปลงใช่ไหมทำไมไม่แปลงก่อนตายล่ะลูก
เป็นไส้เลื่อนนะคะ
จริงๆแล้วว่าการที่เป้ยอยู่ฝั่งนรกไม่ได้หมายความว่าเป้ยอยากตกนรกแต่เป้ยเห็นข้อดีของนรกก็คือมันทำให้คนอ่ะตระหนักรู้ว่าแบบการทำผิดอ่ะมันจะตกนรกนะมันทำให้เราแบบว่าต้องทำความดี
ถูกต้อง
เพื่อที่จะขึ้นซะ
หวาน
เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะขึ้นสวรรค์ค่ะ
จะจะขึ้น
ถ้ามันเป็นการ
แต่เราตักเตือน
ใช
เอ่
แต่ถ้า
โลก
อ
มันได้ก็ดี
มนุษย์
เออ
เออ
เออ มาค่ะโต้ไฟแลบนะคะนรกหรือสวรรค์นะคะไปอยู่ที่ไหนเราจะสบายใจกว่ามาเมื่อกี้เขาพูดเขาพูดใส่เราเลยว่าอะไรนะเจอเพื่อนเราแบบว่าเราจะไม่ได้เจอเพื่อน
ฟัง
ฉัน
ด้วยกันนะ
นะ
เจออยู่แล้ว
คืออะไร
ไม่เจอ
นรกอ่ะถ้าเธอยังไม่เคยลงมันจะเป็น stage ของมันสมมุติเราอยู่
แล้วเธอเคยลง
ไม่ถ้าสมมติเราอยู่ stage เจ็ดแต่เพื่อเราอยู่
มึงเคยลงสิ
stage ห้าเราเดินผ่านแล้วเอ้ยมึงเดี๋ยวห้าเสร็จไปเจ็ดต่อและอย่างหนึ่งนะ
เหมือนผ่านด่านลูก
เออ
ที่ฉันบอกว่ามันสนุกอ่ะ
เสือเหมือนผ่านด่านลูกเสือ
มันได้เจอเพื่อนใหม่สมมุติเราลงมาห้าคนเราถูกแยกกรุ๊ป
นี่ขอถามเลยนะ
มึงวิงกิ้งกันเลย
ลงไปนรกอ่ะโดนมีดแทงอยู่อุ้ยเจ็บอ่ะอยากมีเพื่อนใหม่เธอชื่ออะไรหรอโอ๊ยเราชื่อจอย
ไม่มันอีดอกใครเขาคุยกันยังไงมึงบอกเฮ้ย
พูด ไม่ ไม่ต้องมาอยากคุยกันตอนบาดเจ็บ
มึงก็ผูกมิตรอย่างอื่นดิ
ฟังนะ
กำลังใช้กลับยังจะเมามอยหาโทษเธอเอารอยกรอกปาก
อันไหนเล่าสิ
อ่ะมาคุมต่อ
มาดูมาดูวุ่นวายอ่ะนี่อยู่บนสวรรค์คืออยู่อยู่บนไม่เหงา
ก็เหงา เหงา
เหงาค่ะ
เหงาค่ะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ไม่เหงา
ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบว่าเละเทะค่ะล่องลอยไป
เออ
วันๆเออ
เตเตน่าเบื่อ
ทำไมแล้วกูจะต้องไปอยากปีนต้นงิ้วกับมึงเหรอ
บ้า
ซึมเศร้านะคะอีดอก
มันสนุกเหรอ
มึงไปซึมเศร้าค่ะเมื่อกี้มึงยังบอกเลยว่าขอแอบมาดูแป๊บนึงว่ามันสนุกหรือเปล่า
ล่องลอยนะคะ
กูไปเยาะเย้ยมึงค่ะ
เพราะมึง ไม่ใช่ค่ะมึงอยากหาสีสันในชีวิตค่ะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ค่ะ
ใช่
โอ้ย
ดิฉัน
บางคน
สุดๆค่ะ
ชอบความ slow life
มันติดปรุงแต่งเกินบอกว่าอุ้ยยิ้มทิพย์ยิ้มทิพย์ในใจอย่างท้องหิวค่ะ
สุดๆค่ะ สุดๆใช่ค่ะ
ใช่อยากซอย
มึงบอกสวยทิพย์สวยทิพย์ในใจมึงส่องกระจกดูหน้าตัวเองอี
เออ
จริงค่ะ
สัตว์สวยไม่จริงเลยกูอยากสวยกว่านี้
เออ
คือเอางี้ห่วงเรื่องของตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมคะบีหมดหนึ่งตัวร้อยปีแล้วระหว่างเกิดมากี่ตัวคะ
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณจะเดินอยู่ในบนพรมดูโดยไม่ฆ่าใครเลยเหรอคะถามหน่อยค่ะก่อนที่คุณจะได้ไปเกิดอะค่ะ
ไม่ค่ะ
แบคทีเรียล่ะมึงเห็นเหรอ
มีมดอยู่เปล่า
อ่ะแล้วเวลาคุณใช้สบู่ฆ่าแบคทีเรียคุณตกนรกนะคะ
เออเออมันมีสิ่งมีชีวิต
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วคุณอาบน้ำด้วยอะไรคะ
นะ
น้ำเปล่าธรรมชาติน้ำแร่คลองจะลง
เอางี้
เรียกหมดใหม่ หมดอยู่ไหมคะ
มดอยู่ไหมคะ
กลัวเหยียบหมด
นี่ไงมัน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 แสดงถึงความมีจิตใจที่ดีแล้วก็ใส่ใจในสิ่งมีชีวิตในโลกเราก็เลยได้ขึ้นสวรรค์ไง
ใส่ใจมีน้ำใจ ใช่
ไม่แล้วคุณเอาอะไรมาขังที่หน้าคุณมั่ง
ลูกออส
อัดลูกอัด
ลูกออสออส
อืม คือ สวรรค์มีทุกอย่าง
เอางี้กูตกนรกด้วยอ่ะ พอละเอากูลงด้วยอีเอิร์กลงไม่ลง
โตไม่โตพอ
คือคุณกดดันกันเกิน
ไม่จิตใจคือพวกมึงยังรอลุ่มอยู่เลย่คือมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแบบ
ใช รอลุ่ม
ไม่หล่อลุ่มค่ะ
เนี้ย
สนุก enjoy
กลาง กูหมายถึงนู่น
อ๋อ
ถ้าไม่เป็นกลางอีกทีขออนุญาตเตะปากพิธีกรได้ไหมคะ
เออ
อาหาข้อสรุปไม่ได้นะคะไปให้คนนี้ดีกว่าตัวจริงเรื่องเกี่ยวกับนรกสวรรค์นะคะหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ไปค่ะไปฟังพี่หมอบีกันค่ะว่านรกหรือสวรรค์อันไหนมันมีอยู่จริงและมันดีกว่ากันค่ะ
ค่ะ
ชื่อเสกสรรทรัพย์สืบสกุลนะครับก็เขาเรียกกันว่าหมอบีนะครับก็มึนๆมั่วๆเกี่ยวกับผีวิญญาณไปเรื่อยนะครับว่าวันนี้ก็มีเรื่องราวแล้วกันเนาะเกี่ยวกับความเป็นความตายนรกสวรรค์ตายแล้วไปไหนทำยังไงถึงจะเป็นสวรรค์สวรรค์ชั้นไหนกินอยู่อย่างไรมีความสุขมากไหมเหงาหรือเปล่าหรือว่าไปนรกต้องไปขุมไหนร้อนขนาดไหนเจ็บปวดขนาดไหนแล้วจะเมื่อไหร่จะได้กลับมาอะไรอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราเรียนรู้มาว่ามี สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินนรกมีชั้นนี้มีอเวจีมีนู่นมีนี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเป็นพันปีครับชื่อว่าไตรภูมิพระร่วงหรือไตรภูมิกถาเพื่อให้คนเห็นภาพไม่ง่ายน้อยที่สุดทำให้คนไม่กล้าทำบาปไม่กล้าทำอะไรไม่ดีชีวิตหลังความตายคนชอบคิดว่ามันต้องไปสองทางใช่ไหมไปนรกไม่สวรรค์จริงๆมีหลายทางมากกว่านั้นครับเราสามารถไปนรกได้ไปสวรรค์ได้มาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆประหลาดๆก็ได้เป็นมนุษย์เหมือนเดิมก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วก็ได้เวลาตายแล้วเนี่ยเราชอบอะไรใจเรามันหมกมุ่นกับอะไรเราก็จะไปอยู่อย่างนั้นก็เลยเป็นคำพูดที่ว่าไปที่ชอบที่ชอบ คำว่าเทวดาเทวดาแปลว่าผู้ไม่มีเหงื่อคือไม่ต้องทำอะไรเลยวันๆสามารถเสกอะไรก็ได้ดลบันดาลอะไรก็ได้เทพชั้นสูงกว่านั้นอีกก็จะสามารถสั่งการผู้อื่นได้ด้วยสามารถเสกอะไรก็ได้ให้พรอะไรก็ได้ในตามความเชื่อนะสูงไปกว่านั้นอีกก็คือผู้ที่หลงไหลแล้วก็วนอยู่แต่ความสุขติดอยู่ความสุขแล้วมันไปไหนไม่ได้ที่เราเรียกกันว่าพรหมประมาณนี้แล้วกันแยกเป็นสามหมวดหมวดด้านล่างก็คือเราทำอะไรแล้วมันทนทุกข์ทรมานมากๆอย่างเงี้ยก็จะโดนลงโทษไปทำอะไรเข้ามาต้องเจ็บให้ได้อย่างนั้นเจ็บกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่าจนรู้สึกว่าสำนึกผิดถึงจะโอเคก็จะมีเป็นขุมขุมขุมต่างๆจนถึงขุมสุดท้ายนี่ก็เป็นขุมที่เรียกว่าทุกข์ทรมานแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่ได้เห็นอะไรเลยมีแต่ความมืดมิดไม่เจอไม่รู้สึกไม่เห็นไม่สัมผัสไม่ได้ยินอะไรเลยซึ่งคติเนี้ยถ้าใครมีความเข้าใจจะรู้ว่านรกขุมที่ล่างที่สุดที่มันมีความเวิ้งว้างเคว้งคว้างไม่มีอะไรเลยดำมืดเนี่ยมีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับสวรรค์ชั้นบนสุดก็คืออารูปภพคือมีแต่ความสว่างจนไม่เห็นอะไรเลยก็จะมีความเหงามีความโลนลี่ไม่ต่างกันการตกนรกครับเราชอบคิดว่ามี activity เยอะใช่ไหมก็ลองดูก็ได้ แล้วแต่ใครอยากซื้อตั๋วไปทางไหนก็แล้วแต่จริงๆแล้วไอเดียเดียวกันก็คือว่าเวลาคุณไปอยู่ในนรกคือคุณไม่มีอะไรให้ทำเลยทำดีก็ไม่ได้ทำบุญก็ไม่ได้ทำชั่วก็ไม่ได้ก็มีสิ่งที่ต้องทำเหมือนกันเท่านั้นไม่ต่างอะไรกับอยู่บนสวรรค์ครับการไปสวรรค์เนี่ยแล้วเราคิดว่าเราไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยมันไม่สนุกครับแล้วนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่เราเสพสุขจนเราไม่คิดว่ามันจะไม่สุขอีกแล้วเพราะนั้นสวรรค์น่ากลัวกับนรกตั้งเยอะสุดท้ายแล้วสุขกับทุกข์ไม่ได้ช่วยตอบคำถามเรานะ ถึงต่อให้มนุษย์จะแสวงหาความสุขเราจะรู้ว่าความสุขมันอยู่ได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายไปสิ่งที่เราควรตามหาคือตามหาความจริงในชีวิตมากกว่าคือตามหาธรรมชาติมากกว่าว่าความจริงคือยังไงเราจะมีหน้าที่ปฏิบัติกับสิ่งเหล่านั้นยังไงจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดและต้องมาตายอีกพอไม่เกิดก็จะไม่ตายครับ
ขอบคุณหมอบีค่ะ
อ่ะเราเข้าใจถ่องแท้กันมากขึ้นอ่ะ
เข้าใจละ
topic นี้ของเรานะคะก็เป็นแค่ความเชื่อของกระเทยของพวกเรานั่นเองนะก็คือแบบว่าไม่ต้องดราม่ากันคือใครจะเชื่อใครไม่เชื่อหรือว่าบางคนเอา
ใช่ค่ะ
fact มาเถียงกับเราแบบว่าเอาพระพุทธคือก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเป็นองค์ความรู้ไป
เออ เออเรา based on ความบันเทิง
เออเออ
แยกมาได้ตามความเชื่อของคุณเออ
เออ บอกหน่อยไหนยังไงเชื่อยังไง
เอ ออ่ะวันนี้นะคะโต้วาเทยขอบคุณมากนะคะขอบคุณเอิร์กมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเทปต่อไปชวนเอิร์กมาอีกเนาะสนุกมา
ได
เอ้อคอมเมน
ชอบไหม
ชอบมาชอบชอบ
ต์ทางบ้านคอมเมนต์นะแบบว่าชวนพี่เอิร์กมา
แน่นมากชอบ
เอ
อีก
เออ
ได้ชอบมา
อชอบมากชอบมากนะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามนะคะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะกด subscribe ช่องโคตรคูลด้วยค่ะจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครนะคะ
เอออ่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอลากันไปก่อนนะคะเจอกัน
ค่ะ
อี พี หน้าค่ะ
ได้เดี๋ยวโมจะแหล่ลาโมจะแหล่ลา
โบจะแหละลา
กูแหละไม่เป็น
อีโมละจะลงนรก
เออ
อีโมละจะลงนรกหน้าตาซกมกลงนรกไปเลย <laughs> ไม่รู้ลมแหล่ไม่เป็น
อีนิว
แต่หนูหนูลองรับแต่
ไม่แล้วยายโม ยายโมนะตกมก
อ่ะเอิร์กแหล่เอิร์กแหล่ลาแหล่ลา
ไอไม่ใช่ไอเออมันร้องลำตัดได้คนเมืองเพชรลำตัดไปเออเออ
เออเออ เออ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 พี่นิวสวยสงามเลิศไปเป็นนางฟ้า เออเออสวยงาม
ไม่มันเพลงอะไรวะ
แหล่แหล่
กูพยายามหาความเชื่อมความโยง
ไม่มี
ในขณะที่เนื้อเพลงของมึงคืออีโมหน้าตาทกโม
วอล์กเราเรา
สวยสง่าราศี หน้าตาดีบนสวรรค์ น่ารักคิคูอโนเนะ
ซึ่งส
สวยเป๊ะ
ุดแม่เลิศเทวดาชอบ
เออลำตัดลำตัดพี่นิวละก็
ตัด
เลยนะหน้าเอือด
หน้าเอือด พี่นิวละก็หน้าเอือด
พี่นิวละกันหน้าเอือดเหมือนโจ๊กเดือดเดือดหน้าหม้อเลย
หน้าสู้
อีฝนละกันหน้าไหม
เออ
อ่ะ
อีฝนละกันหน้าไหม
อีฝนละก็หน้าไม่
ทำไมละไม่ใช้ละกันแดดละพี่เออเออเออ
น้องเอิร์กละกัน
อะไรนะ
น้องเอิร์กละกันน่ารัก
เออละกันน่ารักสดใส
เออ
สวยงาม ตะการตาอลามคิกคู
ยิ้มหว
ยิ้ม
ขอ
าน
หวาน
บคุณจ้าพี่พีจ้าดีใจ
หยุด
จ้า
หยุดได้แล้ว
มันไปไกลเกินตั้งแต่แรกแรกกูหาความโยงก่อน